คุณผู้ชมคะส่วนอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นจะๆต่อหน้าต่อตาค่ะเกิดขึ้นที่บริเวณ5แยกปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะหลังจากที่มีรถพ่วงบรรทุกน้ำดื่มมาเต็มคันจู่ๆน้ำที่บรรทุกมากลับเทกระจาดเกลื่อนถนนซึ่งก็ใช้เวลานานพอสมควรค่ะกว่าที่จะเคลียร์ถนนตรงนี้เสร็จค่ะ นี่เป็นภาพขณะที่รถบรรทุกพ่วงที่กำลังขนลังน้ำดื่มมาเต็มคันรถคุณผู้ชม
โอ้ย
นี่แต่จังหวะที่รถกำลังตีโค้งค่ะปรากฏว่าขวดที่บรรทุกมาเนี่ยเทกระจาดเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณ5แยกปากเกร็ด
ครับ
เนี่ยตามที่คุณผู้ชมเห็นแล้วก็จะเห็นว่าขวดแก้วกว่าพันลังตกกระจายเต็มพื้นถนนคนขับรถบรรทุกพ่วงเล่าให้ฟังค่ะว่ากำลังนำขวดแก้วเปล่ามาจากย่านคลองเตยและกำลังจะนำไปส่งที่บริษัทย่านปทุมธานีในขณะที่ขับมาถึง5แยกปากเกร็ดกำลังจะเลี้ยวขวาช่วงรถตีโค้งมีรถมาทางด้านซ้ายตนจึงพยายามหักหลบ
อืม
ทำให้เชือกที่รัดกับลังแก้วเนี่ยขาดคุณผู้ชมเป็นเหตุทำให้ลังบรรจุขวดน้ำล่วงหล่นลงมาเต็มท้องถนนเพราะดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ
อืม
ผมก็ค่อยเลี้ยว ขวามานี่มันมีคันนำหน้าผมก็ค่อยเลี้ยวไงทีนี้ผมก็ตีวงกว้างหน่อยพอถึงปุ๊บมันจะไปแยกจะเลี้ยวซ้ายมานี่ใช่ไหมรถเก๋งมาผมก็หักหลบในช่วงหักหลบมันน่าจะ อยู่ตอนนั้นแหละ น่าจะอยู่ตอนนั้นแหละ
ก็ว่าสะบัดหรอกเชือกขาด
ก็แบบเชือกมันขาดเชือกมันขาดไงเชือกข้างมันขาด
อ๋อเชือกหลังมันขาด
เชือกข้างมันขาดฝั่งนู้น
ระหว่างที่สัมภาษณ์ก็ได้ยินเสียงขวดแก้วนะคะเพราะเขากำลังทำความสะอาดกันอยู่นะคุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยว
เนี่ยค่ะ
ดูสภาพสิฮะขวดแก้วทั้งนั้น
โอ้แล้วคือเส้นทางตรงนี้เขาต้องปิดไว้เลยนะคะเจ้าหน้าที่เทศบาลปากเกร็ดก็เคลียร์เส้นทางแล้วก็บอกด้วยนะใช้เวลาถึง2ชั่วโมงเพื่อจะเก็บกวาดเศษแก้วที่แตกกระจายแล้วก็เคลียร์พื้นที่เพื่อให้สามารถรถนั้นสามารถสัญจรไปมาได้ตามปกติค่ะ
ครับต้องใช้เวลาหน่อยนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นมีเศษแก้วขึ้นมาเดี๋ยวคนผ่านไปผ่านมามอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านยางแตกได้นะครับ
ใช่อันตรายจริงๆ